คุณผู้ฟังคะช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของที่ทางสปสช.นั้นเปิดเวที ผู้ให้บริการบัตรทองแสดงความคิดเห็นกับร่างประกาศบริหารกองทุนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ
ครับ
วันนี้ทางรายการบันทึกสถานการณ์ได้รับเกียรติจากพันโททันตแพทย์ธนศักดิ์ ถัมภ์บรรฑุนะคะผู้อำนวยการสปสช.เขต สิบสาม กรุงเทพมหานครตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพิริยาพร คุณณัฐพงศ์ครับ
ครับท่านครับที่มาของการจัดงานนี้ครับมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับผมจริงๆแล้วเรื่องของหลักประกันสุขภาพเนี่ยครับผมก็จะเป็นคนไทยทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าของครับทีนี้ทุกๆปีครับเราก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นจากหลายๆภาคส่วนนะครับเป็นปกติเลยไม่ว่าจะเป็นจากภาคประชาชนหรือว่าจากผู้ให้บริการก็ตามนะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับมาตรา สี่สิบหก ที่กำหนดว่าในการที่เราจะบริหารเงินในการที่จะให้บริการกับผู้ป่วยเนี่ยครับก็จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ครบถ้วนซะก่อนครับผมฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันอังคารหน้านะครับก็จะเป็นไปเพื่อให้ร่างประกาศเนี่ยมีความรอบคอบสมบูรณ์แล้วก็สะท้อนมุมมองจากผู้ปฏิบัติงานจริงนะครับผมเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็อาจจะเห็นว่า จริงๆระบบหลักประกันสุขภาพของไทยเนี่ยอาจจะมีชื่อเสียงในระดับโลกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคนในบ้านก็ยังเห็นว่ามันยังมีโอกาสพัฒนามันยังมีช่องว่างที่เราจะต้องมาช่วยกันเติมว่าการจัดการเงินเพื่อให้เกิดบริการสุขภาพเนี่ยจะทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้คนไทยเข้าถึงได้ให้คนไทยไม่ต้องล้มละลายจากการรักษาบริการทางการแพทย์ครับ
ครับคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอครับแล้วรายละเอียดของการจัดงานเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับงานนี้นะครับก็จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้หรือว่าวันอังคารหน้าที่จะถึงเนี่ยนะครับผมโดยกิจกรรมเนี่ยจัดช่วงบ่ายครับมีทั้งแบบ onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับสำหรับช่องทาง onsite เนี่ยครับก็จะจัดที่เซ็นทรัลไลฟ์ศูนย์ราชการนะครับ สำหรับงานเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายโมงนะครับ โดยมีท่านมานิดาผู้เจริญครับซึ่งท่านเป็นกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นประธานเปิดการประชุมครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการนำเสนอครับว่าในปีนี้ร่างประกาศเนี่ยครับจะมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนี้มีความเห็นอะไรแล้วบ้างที่สปสช.ได้เปิดรับ แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ก็ตามหรือว่า Google Doc ก็ตามครับผมก็จะได้เห็นว่าเริ่มมีใครแสดงความเห็นอะไรมาบ้างแล้วนะครับ ก็ช่องทางตอนนี้ที่เราเปิดอยู่นะครับก็จะมีผ่านระบบกลางทางกฎหมายหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ระบบ Google Doc ด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากการ อธิบายว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็จะมีการเปิดเวทีอภิปรายด้วยครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นว่า ผู้ให้บริการในภาคส่วนต่างๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรมีภาพฝันของระบบหลักประกันอย่างไรแล้ว ตัวร่างประกาศการเงินเนี่ยครับ
ครับ
จะเป็นเครื่องมือให้ไปถึงฝันที่พวกเราอยากเห็นได้ยังไงบ้างนะครับโดยเรามีตัวแทนหลายภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปมีชมรมโรงพยาบาลชุมชนแห่งประเทศไทยครับหน่วยบริการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขครับหน่วยบริการสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งตอนนี้ท่านจะเห็นว่าหลายหลายหลายอำเภอหลายจังหวัดเนี่ยมีการถ่ายโอนรพสตไปแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเครือข่ายของโรงพยาบาลกลุ่ม ยู ฮอสเน็ต นะครับหรือว่าโรงเรียนแพทย์นั่นเองครับแล้วก็ชมรมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหน่วยบริการนวัตกรรมซึ่งตอนนี้เป็นนโยบายใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหน่วยบริการนับหมื่นนะครับอยู่ทั่วประเทศเลยครับแล้วก็มีตัวแทนจากสำนักการแพทย์ของกรุงเทพมหานครด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
งานจัดวันไหนอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ก็หลักๆนะครับจัดในวันอังคารที่ยี่สิบสองนี้ครับช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับผมที่เซ็นทรัลไลฟ์ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
ค่ะแล้ว
ครับ
แล้วก็
อย่างนี้ประชาชนที่สนใจนี่ต้องติดตามช่องทางไหนคะท่านคะ
มีช่องออนไลน์ด้วยครับ ครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับจะมา onsite ก็มาได้ที่ศูนย์ราชการนะครับแต่สำหรับท่านที่อยากจะดูสบายๆอยู่ที่บ้านหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางออนไลน์นะครับสามารถเข้ามาชมได้ผ่าน Facebook ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับแล้วบางส่วนก็อาจจะมีการถ่ายทอดผ่านไทย พี บี เอส ด้วยนะครับหรือว่าในระหว่างนี้ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านระบบของ Google Docs ครับผมซึ่งยังคงเปิดรั่วเปิดให้แสดงความคิดเห็นจนถึงวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ
ครับท่านครับแง้มได้ไหมครับว่าไฮไลท์สำคัญในการอ่าจัดเวทีสัมมนานี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
สำหรับไฮไลท์นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการได้ฟังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีความหลากหลายครับเพราะว่าเราเรียกว่าเชิญมาครบทุก stakeholder นะฮะในการทำงานเรื่องระบบสุขภาพเพื่อดูแลคนไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ฟังความเห็นที่รอบด้านครับแล้วก็ถ้าท่านมีความเห็นอะไรเนี่ยครับก็สามารถร่วมกันแสดงได้เลยว่าทุกความเห็นของพวกท่านเนี่ยครับจะถูกรวบรวมแล้วก็สรุป
ครับ
นำเสนอต่อ บอร์ดหลักต่อไปนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ช่องทางติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อได้ที่ไหนคะท่านคะ
สำหรับเรื่องการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ง่ายๆเลยครับสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ นะครับ N N ก็คือ National Health Security Office นะครับ dot go dot th ครับในนั้นเนี่ยก็จะมีแบนเนอร์นะครับเป็นเรื่องของให้แสดงความคิดเห็นอยู่สามารถคลิกเข้ามาแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้เลยครับหรือว่าในวันที่จัดกิจกรรมเนี่ยครับสามารถพิมพ์เข้ามาทาง
ครับ อืม
Facebook Live หรืออะไรเงี้ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รวบรวมข้อมูลให้ท่านไว้ครับผม
ครับ อืมก็สามารถสแกนได้ด้วยเมื่อกี้ลองเข้าไปในเว็บไซต์ที่ท่านบอกใช่ครับก็ไปร่วมแสดง
ค่ะ อ่ามีคิวอาร์โค้ด ค่ะ
ครับ
ความคิดเห็นนะครับในเรื่องราวอ่าในของการที่มีการเปิดร่างประกาศตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ท้ายนี้ให้ท่านเชิญชวนผู้ให้บริการให้ความเห็นและข้อเสนอแนะต่อร่างประกาศนี้หน่อยค่ะ
ใช่ครับ ครับผมผมเชื่อครับว่าทุกคนที่มาเป็นบุคลากรการแพทย์หรือว่าผู้ให้บริการเนี่ยท่านมีความตั้งใจในการที่จะดูแลประชาชนนะครับแล้วก็สปสชเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ท่านสามารถดูแลประชาชนได้อย่างไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าหากในการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยมันมีประเด็นปัญหาประเด็นใดที่ฝันที่ท่านอยากเห็นแล้วร่างประกาศกองทุนยังรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์นะครับก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันนะครับแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นออนไซต์หรือออนไลน์นะครับกับการจัดการร่างประกาศปีหกเก้าครับซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราทุกคนทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ดูแลประชาชนได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
จะขอเรียนเชิญผู้ให้บริการทุกท่านครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ พันโททันตแพทย์ธนศักดิ์ ถัมภ์บรรฑุนะคะ ผู้อำนวยการ สปสช.เขต สิบสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ขอบพระคุณที่ท่านมาร่วมพูดคุยในเช้าวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ